คลิปนี้เรามาดู รถไถ New Holland รุ่น 7610S นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ ใช้ในงานฟาร์ม ใช้ในงานฟาร์มโคนมนะครับ ก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อ ก็ติดผานดันดินแล้วก็พ่วง เทรลเลอร์ในการขน ต้นข้าวโพด หมักต้นข้าวโพดสับ และอาหารไปเลี้ยงโคนมนะครับ นี่สภาพยางนะครับ ก็ ขอบ 18.4 34 นะครับ นี้ก็เป็น มีเทอร์โบนะครับ เทอร์โบอยู่ข้างในนะครับ นี่ก็มี generator นะครับ ตัวปั่นไฟ ให้ไฟแล้วก็ กรองนะครับ ระบบไฮดรอลิกอยู่ ใต้เบาะ นะครับ มันจะไม่เหมือนรุ่นใหม่ รุ่นใหม่จะอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวควบคุม นี่คือถังน้ำมัน คือท่อไอเสียนะครับ ยางหน้านะครับ ตัวขับเคลื่อน4ล้อ ก็ยังเป็นรุ่นโบราณอยู่นะ อันนี้ยังไม่เหมือนตัวใหม่ๆจะดูดีกว่านี้ ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ กับหัวฉีด ก็อากาศจะใหญ่นะฮะ เป็นกรองอากาศแบบน้ำมัน นะฮะ อ๋อผมเพิ่งมารู้ว่าทำในเม็กซิโกนะครับตัวนี้ Made in Mexico ชัดเจนนะครับ เกียร์ก็มีเกียร์ ปกติมีเกียร์โลนะฮะ ดูตัวทางท้าย ก็มีพอร์ตไฮดรอลิก อยู่ข้างหลังสำหรับ ควบคุมด้านหลังนะครับ ก็มีไฮดรอลิกด้านหน้า ดูข้างบนกันครับ นี่ก็มีง่ายๆคือมีวัดระดับน้ำมัน มีวัดชั่วโมงการทำงานนะครับ ปกติรถไถนี่จะเป็นใช้วัดไมล์ครับวัดชั่วโมงการทำงานแล้วก็มีวัด รอบนะครับ รถไถนี้ไม่เกิน 3,000 รอบนะครับเป็น เน้นใช้กำลังนะรอบต่ำ เนื้อภูมิ นี่ระบบตัดต่อกำลังนะครับ จาก 2 wheel เป็น 4 wheel นะครับ มีเบรกมีคลัตช์ น้ำมันเติมข้างบนนะครับ ก็เอารีวิวให้ดูนะครับสำหรับ New Holland ปิดในเม็กซิโก